อ่าตอนกลางคืนที่แสนสวยงามคือเมื่อกี้ผมคิดไว้ว่าหันหน้าลงปุ๊บได้นอนปั๊บอะไรงี้นะฮะ <laughs> โอ้ยจบแล้วชีวิตเอาแล้วผมนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยรายการทำดีๆตอนเราเข้าสู่ช่อง KaoKung Kub นะผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะผมนะเราก็อยู่กับเกม minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่ สิบหก นะครับก็สำหรับ part นี้นะผมนะเราจะมาสร้างบ้านกันนะผมนะเออสร้างบ้านอยู่กันสร้างบ้านอยู่กัน บ้าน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 เย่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 บ้าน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  นะผมนะก็ก็ตามที่บอกไปคลิปที่แล้วนะนะว่าเราได้ทำเลสร้างบ้านแล้วนะผมนะนั่นก็คือแถวนี้นั่นเองอยู่ใน biome plains นะผมนะหรือว่าพื้นที่ราบนั่นเองนะผมนะเออ ก็ ผมไม่อยากสร้างบ้านใน biome หิมะนะผมนะถึงแม้ว่าใน biome หิมะจะเจอจุดแล้วนะแต่ว่าเชื่อผมเลยครับอยากสร้างใน biome นี้นะฮะก็ประตู Nether ก็จะตั้งเอาไว้ตรงนี้นะผมนะส่วนที่สร้างบ้านอ่ะคือผมกำลังคิดอยู่ว่าจะสร้างตรงนี้หรือว่าตรงใกล้ๆกับภูเขานี้ดีนะผมนะ อ่า ซึ่ง เราก็ได้เตรียมของแล้วนะผมนะก็อยู่ใน Ender Chest นี่แหละครับโป๊ะ แน่ เดี๋ยวของที่ไม่จำเป็นเนี่ย ป๊อปป๊อป ป๊อป โอเค ของที่จะเป็นจะอยู่ในนี้นะผมนะจะอยู่ในพวกนี้เลยนะผมนะก็บล็อกเนาะ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ อ่า ก็คือ ดิสเลตนะผมนะเป็นบล็อกนะผมนะเออ ก็ จะสร้างใหญ่ประมาณนึงนะผมนะ แต่ไม่เอาให้ใหญ่มากจนเกินไปนะผมนะก็แบบโอเค โอเคโอเคนะผมนะ ก็นั่นแหละครับผมนะเราก็จะมาทำการเคลียร์พื้นที่ต่อนะครับผมนะ อ่า เดี๋ยวมาดูกว้างกว่านี้หน่อยนะผมนะเพราะก็จะสร้างตรงนี้แหละนะครับผมนะ บอกว่าเตรียมแล้วแต่ว่า คือผมแค่ได้ทำเลเฉยนะผมนะแต่ยังไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมนะ ก็เดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บนึงนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกรอบนึงนะผมนะเจอกันเย้ ครับผมสถานที่เป็นไงฮะดูกว้างไหมฮะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะ โอเคมา ก็แน่นอนนะครับผมนะว่าเราจะไม่สร้างสี่เหลี่ยมธรรมดานะผมนะเราก็จะต้องมีโค้งแบบอุดอิดอุดอิดฟุบฟับฟุบฟับ อะไรงี้บ้างนะผมนะก็ <laughs> ไม่รู้จะเข้าใจกันหรือเปล่านะ โอเคก็เดี๋ยวจะเริ่มสร้างเลยดีกว่านะผมนะก็เดี๋ยวจะทำการหยิบ โพลิปดิสเลตออกมาเลยนะผมนะจากนั้นเราก็จะเก็บดินเข้าไปแล้วก็หินรวมถึงหญ้าลงไปด้วยนะผมนะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้นะครับผมนะ ไม้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะผมนะจะมาทำเป็นฐานนะผมนะ เออ ก็ดูก่อนนะ ความกว้างความยาวนะผมนะผม กล่าวไว้สั้นๆคือ คือผมคิดว่าอยากจะทำสองชั้นนะผมนะ อ่าอยากจะทำสองชั้นนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะก็เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ตรงไหนดีตรงไหนดีตรงไหนดี เอาตรงตรงนี้เลยแล้วกันนะ ฐานนะครับผมฐานนะผมนะแต่ละชั้นจะต้องยาวห้านะผมนะหนึ่งสอง สามสี่ห้า ปึ๊บ ก็จะนับต่อไปนะผมนะ ก็จะเริ่มนับตั้งแต่บล็อกนี้นะผมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านะครับผมนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า นะผมนะก็จะกว้างประมาณนี้นะผมนะ จากนั้นนะผมนะก็จะต่อมาอีกนะผมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะผมนะประมาณนี้นะผมนะ สองสามสี่ห้า ปึ๊บ ก็จะต่อไปตรงนั้นนะผมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็นับต่อไปอีกนะผมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะฮะ สามสี่ห้าไม่รู้จะออกมาสวยหรือเปล่านะ แต่ตามที่คิดคาดว่าน่าจะสวยแหละ สองสามสี่ห้า ก็ต่อเพิ่มนะผมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะผมนะ สองสามสี่ห้า เดี๋ยวเอาอันนี้เพิ่มนิดนึงนะผมนะบล็อกไม้เนาะ เดี๋ยวแล้วก็เอาบล็อกดินมาด้วยนะผมนะ <coughs> ทำไมเสียงมันเริ่มเบาลงเรื่อยๆวะ ก็จะต่อ นี้เพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะฮะ บ้านน่าจะใหญ่โตอลังการนะผมนะแต่เมื่อกี้บอกว่าอะไรไม่อยากได้ใหญ่มากนะครับผมนะแต่กูดันทำเสาซะแบบ นั่นแหละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ เป็นห้า สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ขอนอนสักครู่หนึ่งนะผมนะขอนอนสักครู่หนึ่งขอนอนสักครู่ ก็ช่วงนี้ทุกคนเริ่มเป็นยังไงกันบ้างครับผมก็ใกล้สอบกันหรือยังฮะก็ตอนนี้ผมก็ใกล้สอบเต็มที่แล้วนะผมนะ อีกแค่ไม่กี่สัปดาห์เองนะผมนะผมก็สอบแล้วเนาะ ยิบ วางผมไปเลยผม ผม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บปึ๊บ เร ก็จะนับมานะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สอง สี่ห้า โอ้ยเย่ สอง สี่ห้า นะครับผม โอเคนะ โครงบ้านอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะผมนะ แต่เชื่อผมเลยฮะ น่าจะดูดีนะ เดี๋ยวไป ตั้งไว้แบบนี้แทน โอเคมา ก็เหมือนตรงนี้กับตรงนี้มันจะไม่ตรงกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเอาไงดีวะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ ก็หักเลี้ยวตรงนี้มา ห้า อันนี้ก็ตรงแล้วนะผมนะที่เหลือก็แค่ ทำ ด้านเข้าประตูนะผมนะก็ลองนับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่ล่ะ ปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอาไงดี ต้องคูณสองรูนี้ดูก่อนนะว่ามันจะเท่ากันไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าตายแล้ว ตายแล้วไม่เท่าตายแล้วอุ้ย สองสามสี่ เจ็ด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองสามสี่ห้าเจ็ด สองสามสี่ แปดอ่ะมันไม่เท่ากันอ่ะ เอาไงดี ถือซะว่า ไม่เป็นไรแล้วกัน หรือเราจะทำประตูเป็นให้มันนูนออกมา น่าสนใจไหม เอาแบบว่าให้มันนูนออกมานะผมนะ มานี่ สองสามสี่ห้า เป็นแบบนี้ เออ ให้มันนูนออกมาสักเล็กน้อยนะ ให้มันดู สิ่งไหนไม่รู้อะ โอเค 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 ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วกันนะผมนะ ก็เดี๋ยวจะลองวางพื้นบ้านดูนะผมนะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนวางพื้นบ้านเสร็จนะผมนะ เจอกัน เย้ อืม หลังจากที่ปูพื้นแล้วก็ลองวางขอบดูรู้สึกว่ามันแบบว่า ไงดีวะทุกคน แปลกๆไหมอะ เออ เฮ้ย มันรู้สึกเป็นยังไงวะ ผมว่ามันก็ดูแบบ โอเคอยู่นะ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรพูดกับตัวเองเท่าไหร่เลยวะ ก็เดี๋ยวลองทำกำแพงดูนะผมนะ ลองทำกำแพงดูอาจจะดีขึ้นก็ได้นะผมนะ ลองทำกำแพงขึ้นมานะผมนะ ตรงนี้ก็จะเอาไว้เป็นห้องนะผมนะ ก็ห้องพวกนี้ก็จะคิดดูก่อนว่าเอาไว้ทำอะไรนะผมนะ ก็เดี๋ยวลองต่อไปกำแพงขึ้นมาดูนะผมนะ ปึ๊บ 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 เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตรงขอบตรงนี้เป็นไม้ดูอ่ะ ดู work กว่าไหม ใช่ไหมดู work กว่าใช่ไหม น่าจะดูดี หรือว่าผมวาง ไม้สูงไปหน่อย ก็วางไม้สูงไปแน่เลยอะตั้งห้าอัน ปรับระดับให้ต่ำหน่อยไหม เดี๋ยวลองลดลงมาเหลือสี่ดูนะผมนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะผมนะ เจอกัน อ่า ตอนนี้ก็หายไปแล้วนะผมนะ สำหรับวันที่นูขึ้นมานะผมนะ ก็ ถ้าจะให้สวยอะผมว่าแบบนี้น่าจะกำลังโอเคนะผมนะ อ่า แบบนี้ เออ ทำแบบนี้ก็ได้เว้ย พอถึงมาแล้วก็วางบล็อกอะไรแบบนี้นะ ไม่ใช่แบบนี้แน่นอนนะฮะ แบบนี้แบบนี้ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ในตัวผมมีเป็นล้านนะฮะ เวอร์ ถ้ามัน เหลือเยอะมากนะผมนะ จะเอาไปสานต่อในฟาร์ม Enderman นะครับ อาจจะคิด แต่เชื่อผมเลยครับ แค่นี้ไม่พอหรอกเว้ย โอเคเมื่อทำมุมเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะ ดูสวยดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองทำประตูดูนะผมนะ ประตูก็ฟึบฟึบ ก็ ปึ๊บ อ้อ เฮ้ย สปริงแบบ แน่นอนฮะจะทำชั้นสองต้องมีบันไดฮะ โอ้ยืมเสียคิดว่าพอนะฮะ อันดับต่อมานะผมนะ ให้เราหาสถานที่ขึ้นชั้นสองนะผมนะ ก็จะเอาประมาณสักตรงนี้ อยู่ตรงไหนดี ตรงนี้หรือตรงนู้นดี ว่าเอา ตรงนี้ ดูเป็นไง ลองขยับมาแบบ แบบนี้นะผมนะ ตอนวางบันไดมันก็จะได้รูปร่างออกเป็นอย่างนี้นะ ประมาณนี้ประมาณ ปึ๊บ ทุบออก เออเว้ยก็ดี เพื่อปิดหน้าต่าง โอ้ my gosh ก็ทำหลังคาปกติทั่วไปเลยฮะ แบบนี้นะผมนะ บอกเลยนะผมนะว่าบ้านหลังนี้แข็งแรงมากนะฮะ ต่อไปก็แค่ถมหลังคานะผมนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนถมหลังคาเสร็จนะผมนะ เจอกัน โอเคนะผม ตอนนี้ก็ปูหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมนะ บางคนอาจจะสงสัยนะครับผมนะว่า เอ๊ะทำไมหลังคามันดูสูงจังเลยนะผมนะ ก็ <laughs> ใช่ครับ กูไปเติมมันนี้ขึ้นมาเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะผมนะ เพราะผมมองว่าถ้าบล็อกนี่แหละครับมันดูสมส่วนที่สุดแล้วนะผมนะ ก็นะ ก็คลิปนี้ก็เอาเป็นชั้นเดียวไปก่อนแล้วกันนะผมนะ มาก็ <laughs> เดี๋ยวจะทำการปิดคลิปเลยแล้วกันนะผมนะ กระจกก็ยังไม่มีด้วยสิ โอเคครับ มา ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมนะ เพื่อที่ที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ เจอกันละ เจอกัน ไปละ บาย